อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ เพลงซาโลมอน บทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 กาลาเทียบทที่ 2 ประจำวันศุกร์ที่ 23 กันยายน 2022 เพลงซาโลมอนบทที่ 1 เพลงยอดเยี่ยมที่สุดนี้เป็นของซาโลมอน เจ้าสาว ขอเขาจุมพิตดิฉันด้วยการจุมพิตจากปากของเขา เพราะว่าความรักของเธอวิเศษกว่าเหล้าองุ่น น้ำมันหอมของเธอนั้นหอมฟุ้ง นามของเธอเหมือนน้ำมันที่เทออกมา เพราะฉะนั้นสาวๆจึงหลงรักเธอ ขอพาดิฉันไปให้เรารีบไป พระราชาได้นำดิฉันไปในห้องโถงของพระองค์ เพื่อเจ้าสาว เราจะเต้นโลดและเปรมปรีในตัวเธอ เราจะพรรณนาถึงความรักของเธอ ให้ยิ่งกว่าเหล้าองุ่น เจ้าสาว ที่เขาทั้งหลายหลงรักเธอนั้นสมควรแล้ว โอบุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ย ดิฉันผิวดำแต่ว่าน่ารัก ดั่งเต็นท์ของพวกเคดา ดังวิสูตรของซาโลมอน อย่ามองค่อนขอดดิฉัน เพราะดิฉันผิวคล้ำเนื่องด้วยแสงแดดแผดเผาดิฉัน พวกพี่ชายร่วมมารดาของดิฉันได้ขึ้นโกรธดิฉัน เขาทั้งหลายใช้ดิฉันให้เป็นคนดูแลสวนองุ่น แต่สวนของดิฉันเองดิฉันไม่ได้ดูแล อ้อเธอผู้ดิฉันรัก ขอบอกดิฉันว่าเธอเลี้ยงฝูงสัตว์อยู่ที่ไหน ในเวลาเที่ยงวันเธอให้มันนอนพักที่ไหน ทำไมดิฉันต้องเป็นเหมือนคนที่เอาผ้าคลุมหน้าไปตามฝูงสัตว์ของพวกเพื่อนเธอ เจ้าบ่าว โอ้แม่งามเลิศ เหนือหญิงทั้งหลาย ถ้าเธอไม่รู้จงเดินไปตามรอยเท้าฝูงแพะแกะ แล้วจงเลี้ยงลูกแพะแกะของเธอไว้ที่ข้างเต็นท์ของผู้เลี้ยงแกะเถิด โอ้ที่รักของฉันเอ๋ย ฉันขอเปรียบเธอประหนึ่งอาชา เทียมราชรถของฟาโรห์ แก้มทั้งสองของเธองามด้วยเครื่องประดับ ลำคอของเธอก็สง่าด้วยสร้อยเพชร พวกฉันจะทำเครื่องประดับทองคำมีลูกปัดเงินประกอบ เจ้าสาว เมื่อพระราชากำลังประทับที่พระแท่นน้ำมันหอม นารดาของดิฉันก็ส่งกลิ่นฟุ้งไป ที่รักของดิฉันเป็นเหมือน ห่อมดยอบสำหรับดิฉัน ห้อยอยู่ระหว่างสองถันของดิฉัน ที่รักของดิฉันเป็นเหมือนช่อดอกเทียนขาวสำหรับดิฉันที่อยู่ในสวนองุ่น เอนเกดี เจ้าบ่าว โอ้ที่รักของฉัน เธอช่างสวยงาม โอ้เธองดงามเหลือเกิน ดวงตาทั้งสองของเธอดั่งนกพิราบ เจ้าสาว ดูเถิดที่รักของฉัน เธอช่างสง่างามเหลือเกิน เธอเป็นคนน่ามองจริงๆ ที่นอนของเขาเขียว ที่นอนของเราเขียวสด คือเรือนของเราทำด้วยไม้สนสีดา และแปของเรานั้นทำด้วยไม้สนสามใบ เพลงซาโลมอนบทที่2ดิฉันเหมือนดอกหญ้าฝรั่นในทุ่งชาโรนเหมือนดอกลิลลี่ในหุบเขาเจ้าบ่าว ดอกลิลลี่ที่อยู่ท่ามกลางกอหนามกระชับอย่างไรที่รักของฉันก็เด่นอยู่ท่ามกลางสาวอื่นๆอย่างนั้น เจ้าสาวต้นท้อขึ้นอยู่ท่ามกลางต้นไม้ป่าอย่างไรที่รักของดิฉันก็อยู่ท่ามกลางชายหนุ่มอื่นอย่างนั้นดิฉันชอบนั่งอยู่ใต้ร่มของเขา และผลของเขามีรสหวานเมื่อดิฉันลิ้มลอง เขาให้ดิฉันดื่มเหล้าองุ่นและปกคลุมดิฉันด้วยความรักจงชูกำลังของดิฉันด้วยขนมลูกเกดขอให้ดิฉันชื่นใจด้วยผลลูกท้อเพราะดิฉันป่วยด้วยความรัก แขนซ้ายของเขาซ้อนใต้ศีรษะของดิฉันไว้และแขนขวาของเขาสอดกอดดิฉันไว้โอ้เราบุตรีของเยรูซาเล็มเอ๋ยดิฉันขอให้เธอทั้งหลายสาบานต่อละมั่งหรือกวางตัวเมียในทุ่งว่า พวกเธอจะไม่เร้าหรือจะไม่ปลุกความรักให้ตื่นขึ้น จนกว่าความรักจะจุใจแล้ว แน่เสียงที่รักของดิฉันดูเถิด เขามาแล้วกำลังเต้นโลดอยู่บนภูเขากำลังกระโดดอยู่บนเนินเขาที่รักของดิฉันเป็นดุจละมั่งหรือดุจกวางหนุ่ม ดูเถิดเขากำลังยืนอยู่กำลังกำแพงของเราเขาจ้องมอง ทางหน้าต่างแอบมองผ่านตะข่ายที่รักของดิฉันได้เอ่ยปากพูดกับดิฉันว่า เจ้าบ่าวที่รักของฉันเอ๋ยเธอจงลุกขึ้นเถอะ คนสวยของฉันเอ๋ยออกมากับ ฉันเถิดเพราะว่านี่เนี่ยฤดูหนาวล่องไปแล้วและฝนก็หมดแล้วดอกไม้เบ่งบานไปทั่วพื้นดิน เวลาสำหรับร้องเพลงมาถึงแล้วและเสียงคูของนกเขาก็ได้ยินอยู่ในถิ่นของเราผลมะเดื่อกำลังสุกบนต้นไม้และเถาองุ่นมีดอกบานอยู่ มันส่งกลิ่นหอมฟุ้งที่รักฉันเอ๋ยจงลุกขึ้นคนสวยของฉันเอ๋ยออกมากับฉันโอ้แม่นกเขาของฉันเอ๋ยแม่นกตัวที่อยู่ซอกผาในกำบังของเขาที่สูงชันขอให้ฉันได้ชมรูปโฉมของเธอหน่อยเถอะขอให้ฉันได้ยินเสียงของเธอหน่อยเพราะว่าน้ำเสียงของเธอช่างหวานหูและรูปของเธอช่างงามวิไล ช่วยจับสุนัขจิ้งจอกให้เราหน่อยคือสุนัขจิ้งจอกตัวเล็กที่ทำลายสวนองุ่นเพราะว่าสวนองุ่นของเรากำลังมีดอกแล้ว เจ้าสาว คนที่ดิฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของดิฉันและตัวดิฉันก็เป็นของเขาเขากำลังเลี้ยงฝูงสัตว์ของเขาท่ามกลางหมู่ต้นลิลลี่ โอ้ที่รักของดิฉันขอเธอเป็นดั่งละมั่งหรือกวางหนุ่มที่เทือกเขาเบเธอจนวันใหม่มาถึงและเงาหมดไป เพลงซาโลมอนบทที่3 ยามราตรีกาลเมื่อดิฉัน ยังอยู่บนที่นอนดิฉันเสาะหาผู้ที่ดวงใจของดิฉันรักดิฉันเสาะหาเขาแต่หาไม่พบ บัดนี้ดิฉันจะลุกขึ้นแล้วจะเสาะไปให้ทั่วเมืองไปตามถนนและลานเมืองดิฉันจะเสาะผู้ที่ดวงใจของดิฉันรักดิฉันเสาะหาเขาแต่หาไม่พบ พวกยามได้พบดิฉันขณะที่ลาดตระเวนในเมืองนั้นแล้วดิฉันถามว่าท่านเห็นเขาผู้ที่ดวงใจของดิฉันรักไหม พอดิฉันผ่านยามพ้นมาหน่อยเดียวดิฉันก็พบ ผู้ที่ดวงใจของดิฉันรักดิฉันจับตัวเขาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยให้เขาหลุดไปเลย จนกระทั่งดิฉันพาเขาเข้ามาในเรือนของมารดาดิฉันและให้เข้ามาในห้องของผู้ที่ให้ดิฉันได้ปฏิสนธิโอราบุตรีของเยรูซาเล็มเอ๋ยดิฉันขอให้เธอทั้งหลายสาบานต่อละมั่ง หรือกวางตัวเมียในทุ่งว่าพวกเธอจะไม่เร้าหรือจะไม่ปลุกความรักให้ตื่นจนกว่าความรักจะจุใจ นั่นใครหนอที่กำลังขึ้นมาจากถิ่นทุรกันดารดุจประดุจเสาคว้านดุจควันหอมของมดยอบและกำยานทำด้วยเครื่องหอมของพ่อค้าดูเถิดเป็นพระวอของซาโลมอนห้อมล้อมด้วยนักรบ60คนเป็นนักรบอิสราเอลทุกคนถือกระบี่และเป็นผู้ชำนาญศึกเขาทุกคนเหยียบกระบี่ไว้ที่ต้นขาของตน เพราะเกรงภัยในยามราตรี กษัตริย์โซโลมอนทรงสร้างพระวอสำหรับพระองค์ด้วยไม้จากเลบานอนพระองค์ทรงทำเสา พระวอนั้นด้วยเงิน พนักพักพิงด้วยทองคำและพนักที่ทำด้วยผ้าสีม่วง ข้างในพระวอนั้นบุด้วยหนังโดยบุตรีแห่งเยรูซาเล็ม โอ้บุตรีแห่งซิโยนเอ๋ยจงบอกไปดูกษัตริย์ซาโลมอนเถิด ทรงมงกุฎซึ่งพระราชชนนีให้สวมให้ในวันที่พระองค์ได้ทรงอภิเษกสมรสนั้น ในวันซึ่งพระทัยของพระองค์เบิกบานอยู่ เพราะโดยธรรมบัญญัตินั้นข้าพเจ้าได้ตายต่อธรรมบัญญัติแล้วเพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ต่อพระเจ้าข้าพเจ้าถูกตรึงร่วมกับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้ทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นโมฆะเพราะว่าถ้าความชอบธรรมเกิดจากธรรมบัญญัติแล้วพระคริสต์ก็สิ้นพระชนม์โดยเปล่าประโยชน์